สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาในหัวข้อของพูดคุยแบบเบิร์ดๆนะครับนั่นก็คือการพูดคุยแบบชิลๆสบายๆและไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรถเลยนะครับคลิปนี้ที่ผมจะมาพูดเนี่ยเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับก็เป็นโรคระบาดที่เราได้ยินมากันสักพักหนึ่งแล้วเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับมันค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับกับชีวิตของเราแล้วก็ครอบครัวเราหรือว่าคนที่เรารักนะครับคือในเรื่องของโรคระบาดเนี่ยช่วงนี้มันก็มีข่าวใช่ไหมและข่าววันนี้ที่ว่ามันน่าพูดที่สุดนะครับคือผมไม่รู้จะพูดกับใครแหละผมพูดกับเพื่อนไปหลายคนแล้วแล้วก็ไม่ค่อยมีใครอยากฟังผมละผมเลยมาพูดให้ฟังกันตรงนี้นะครับเผื่อว่าจะมีใครอยากเข้ามาฟังผมนะ ความพิเศษของโควิด สิบเก้า นะครับมันเป็นการแพร่เชื้อที่รวดเร็วมากๆนะบางทีการใส่หน้ากากอนามัยอย่างเดียวนะครับก็ไม่สามารถกันได้นะครับเพราะว่าการสัมผัสวัตถุหรือว่าสัมผัสร่างกายคนที่ติดเชื้อเนี่ยมันสามารถทำให้เราติดเชื้อได้เช่นกันนะคือสมมุติว่าผมไปจับตัวเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นโควิดนะครับแต่ว่าผมใส่หน้ากากอนามัยแต่ลักษณะการใช้ชีวิตของผมเนี่ยชอบขยี้ตานะครับหรือว่าชอบแคะจมูกหรือว่าบางทีผมชอบแคะขี้ฟันนะคือมันสามารถติดได้ทางนี้นะครับจากมือที่สกปรกของเราเนี่ยแหละสำหรับใครที่ป้องกันอยู่แล้วนะครับก็นับเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ระวังนะครับผมก็แนะนำว่าพกแอลกอฮอล์ขวดไว้นะครับหรือว่าพกเจลล้างมือหรือว่าเป็นพวกแบบกระดาษเปียกที่เป็นฆ่าเชื้ออะไรแบบนี้นะครับเอาไว้เช็ดหรือว่าเอาไว้เวลาที่เราจะทำจับหน้าจับตาเนี่ยเราเอามาเช็ดมือก่อนก็ดีกว่านะอันนี้ปกติเนี่ยผมมาเป็นคนที่ติดนิสัยขยี้ตานะครับผมยังกลัวเลยนะว่าทุกวันนี้ว่าติดหรือยังวะซึ่งผมก็นอนคิดอยู่หลายวันนะครับว่าติดหรือยังและช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ไปทำงานนะครับสังเกตจากคลิปที่ผมลงถี่ๆได้ในช่องเลยนะแล้วก็ไม่ได้มีคนดูผมสักเท่าไหร่หรอกแต่ก็คือลงไปงั้นแหละนะครับเพราะว่ามันว่างนะมันไม่มีอะไรทำก็เลยนั่งทำคลิปไปเรื่อยเปื่อยนะครับ และจริงๆเนี่ยคลิปนี้ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแนวทางของช่องนี้ด้วยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีคลิปประเภทไหนออกมาอีกนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อต้นเหตุนะครับหรือว่าเรียกอะไรนะแรงบันดาลใจในการมาทำคลิปหรือว่ามาทำช่องช่องนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนมันไม่ได้ชื่อ Outdoor Channel แบบนี้นะครับแต่ว่ามันชื่อว่า jibiridertv นั่นเองนะในช่วงแรกๆเนี่ยผมตั้งมาเพื่อจะเอามาพูดคุยเรื่องการ์ตูนนะครับแต่ว่าดันมีมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งที่ผมสนใจนะผมก็เลยมาพูดคุยนะสุดท้ายดันมีคนดูซะเยอะเลยนะหลังๆผมก็เลยทำเอามันเลยแหละพูดนู่นพูดนี่ไปเรื่อยเปื่อยนะครับก็อย่างที่คุณเห็นนะครับว่าคลิปช่องนี้มันแบบมันไม่เหมือนช่องรถช่องอื่นนะครับสปอนเซอร์ช่องนี้เนี่ยไม่เคยได้เลยนะครับไม่เคยมีด้วยคือ คือสปอนเซอร์เนี่ยไม่เคยเข้านะครับเพราะว่าการพูดจาของไอ้คนที่พูดช่องนี้แหละ อ่านะมันก็พูดจาแบบไม่ไม่เอาอ่าวเลยอะแทนที่จะอวยรถไว้สักหน่อยก็ไม่อวยนะครับคือด่าได้ด่าไว้ก่อนนะครับเหมือนจะเรียกยอดวิวนะแต่ว่าตอนนั้นยอดวิวไม่สามารถแลกข้าวกินได้แน่นอนนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยมันไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะ เพิ่งจะมาเปิดสร้างรายได้ได้ประมาณสักไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ โฆษณาที่ขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยแม่งไม่เคยได้ตังค์เลยนะครับ คือได้มาเร็วๆนี้แหละ ตอนนี้ก็คือรายได้ของ YouTube เนี่ยอาจจะเลี้ยงให้ผมมีมาม่ากินในช่วงที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมนะครับ แล้วก็ดูโฆษณาของผมด้วยนะ และแรงบันดาลใจในการเริ่มทำคลิปของช่องนี้นะครับ จริงๆมันมาจาก เอ่อเขาเรียกว่าช่องมอเตอร์ไซค์ช่องหนึ่งนะครับ ที่เขาทำเกี่ยวกับการ จะเรียกว่ารีวิวไหมอ่ะเป็นการทำข่าวมอเตอร์ไซค์มากกว่านะครับ ปกของเขาจะเห่ยๆหน่อยนะครับ แล้วก็คนพูดนี่ก็ไม่ได้พูดมีสาระอะไรมากมายหรอก แต่ก็มีคนติดตามเขาตอนนี้ก็แสนกว่าคนแล้วนะ คือถือว่าเป็นช่องช่องหนึ่งที่ผมดูมานานมากนะครับ แล้วผมก็เออดูตลอดนะ เป็นช่องแรกที่ผมเปิดดูแบบเปิดดูก่อนอ่ะแล้วค่อยไปดูช่องอื่นนะครับ ชอบมากตอนนั้นชอบตามเขามากดูเขามากจนวันหนึ่งนะครับคอนเทนต์ของเขาเนี่ยมันเริ่มเห่ยไปเรื่อยๆนะครับจนหลังๆเนี่ยหลุดขอบเลยนะออกไปทำข่าวการเมืองข่าวด่าคนนู้นด่าคนนี้ไปเรื่อยนะครับซึ่งยังใช้ชื่อว่ามอเตอร์ไซค์อยู่นะตอนนั้นน่ะแล้วตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่า ผมจำไม่ได้ว่าตอนนี้ยังยังรู้สึกว่าใช้ชื่อว่ามอเตอร์ไซค์อยู่แหละแต่แต่ผมไม่พูดแล้วกันว่ามอเตอร์ไซค์อะไรนะครับคนที่เคยดูช่องนี้ก็อาจจะรู้แล้วก็อ๋อนะว่าช่องอะไรตอนนั้นเนี่ยผมชอบมากเออผมก็ดูไปเรื่อยนะครับว่าเขาทำนู่นทำนี่จนวันหนึ่งเนี่ยเขาหลุดขอบผมก็เลยแบบโหหมดศรัทธาว่ะคือคุณได้ subscribe เนี่ยมาจากการที่ คุณทำคลิปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อ่าแล้วคุณก็มีผู้ติดตามที่เขารอดูคลิปมอเตอร์ไซค์ของคุณอยู่แต่ทำไมอยู่ดีๆเนี่ยคุณเปลี่ยนไปทำข่าวแบบนี้ไปเรียกยอดวิวแบบนี้ไปด่าคนนู้นคนนี้แบบนี้ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังทำข่าวการเมืองและเป็นข่าวที่ค่อนข้างบิดเบือนมากๆนะครับคือผมไปดูมาแล้วแบบไอ้เดี๋ยวนะคือแบบอะไรวะเนี่ยอีกช่องนึงช่องข่าวใหญ่ๆเนี่ยเขาพูดอีกแบบนึงแหละไอ้นี่นี่มาแบบมาถึงก็ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ในรถนะอ่าเป็นคลิปที่ถ่ายในรถแล้วก็พูดแบบด่าคนนู้นด่าคนนี้ไปเรื่อยอ่ะคือหลังๆเนี่ยผมว่าแม่งหลุดขอบไปเยอะนะครับเพราะว่าเขาน่าจะพักสมองแล้วก็หาเวลาไปเที่ยวพักผ่อนบ้างนะครับมันจะดีกว่านี้นะคือเมื่อก่อนเนี่ยผมชอบแต่ตอนนี้เออผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยชอบเขาแล้วนะครับซึ่งมันก็แนวทางเขามันมันไม่ใช่แล้วอ่ะเออไม่ศรัทธามากกว่าผมเนี่ยก็เลยมาทำช่องกะว่าจะแข่งแม่งเลยคือแบบเอ้ยกูทำบ้างเว้ยคือตอนแรกเนี่ยจะทำเล่นๆนะครับแต่ก็ดันมีผู้ติดตามขึ้นมาเรื่อยๆนะรู้สึกผมจะถึง หนึ่งหมื่น ซับไวมากนะครับประมาณเดือนเดือนเดียวอ่ะคือ หนึ่งหมื่น ซับเนี่ยถือว่าไวมากนะคือตอนนั้นเนี่ยรู้สึกดีใจมากๆนะครับแต่ก็ยังไม่ดีใจตอนถึงแสนซับนะอันนี้ดีใจมาก นะเพราะเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะมาถึงตรงนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมแล้วก็กด subscribe เอาไว้นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยตอนนั้นนะผมรู้สึกหมดศรัทธา ช่องนี้เลยเห็นว่าผมแม่งไม่หลุดคอนเทนต์ไปทำอย่างอื่นเลย คือผมกลัวว่าคนจะหมดศรัทธาเหมือนผมอะแบบเอ้ยกูดูกู subscribe มึงมา มึงมาทำอะไรของมึงเนี่ย ซึ่งในอนาคตเนี่ยจริงๆผมตั้งแผนเอาไว้เหมือนกันนะว่าคลิปของผมเนี่ยก็จะหลุดขอบไปจากเดิมบ้างนะครับ เดิมทีตั้งชื่อ Outdoor Channel เนี่ยกะว่าจะออกไปเที่ยวนะครับ กะว่าจะออกทริปบ้างไปเที่ยวบ้างอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าเนี่ยภายในปีนี้ตอนแรกจะทำในช่วงต้นต้นปีนี่แหละ แต่มันก็ติดหลายๆเรื่องซะก่อนนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำนะ แล้วก็เลยคิดคอนเทนต์ที่คิดว่าจะได้ทำแน่ๆนะครับ นั่นก็คือการประมูลรถนั่นเอง คือจะประมูลมาเองด้วยนะครับ แล้วก็จะพาไปดูประมูลแต่ละที่ด้วย และตัวรถประมูลเนี่ยผมกะจะหาปีลึกๆหน่อยนะครับ อย่างพวก Honda Click เก่าๆหรืออะไรเงี้ย แล้วเอามาออกทริปนะกับรถของเพื่อนนะ เออ ก็กะว่าจะไปกับเพื่อนนั่นแหละ ออกทริปไปนู่นไปนี่บ้างนะครับ กะว่าให้มันกินข้าวลิง หรือว่าเอามาปู้ยี่ปู้ยำทำโหดกับมันนะครับ คือใช้งานมันหนักๆดูซิว่ามันไหวหรือเปล่านะครับ กับรถประมูลเก่าๆอะไรแบบนี้ คือแนวทางน่าจะไปเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งนะครับที่อยากจะทำนั่นก็เป็นพวกของรีวิวรถมือสองเก่าๆอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าผมหาไม่ค่อยได้นะครับ คือตรงนี้ถ้าใครฟังอยู่นะครับ แล้วว่าอยากจะขายรถหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ คือผมรับฝากขายแต่ว่าผมไม่คิดตังค์ละกัน คือกะว่าไม่คิดตังค์อ่ะ อ่ะ กะว่าให้ผมรีวิวหน่อยให้ผมถ่ายหน่อย แล้วก็ฝากขายลงช่องผมเลย คือแนวทางการขายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะขายได้ดีกว่าการที่ไปลงในเว็บทั่วไปด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยผมว่าถ้าใครสนใจนะก็ทักมาที่เพจผมได้นะ ลิงก์อยู่ข้างใต้นะครับ อันนี้ผมว่าอยากจะทำนะก็คือรีวิวรถเก่าๆหรือว่าอะไรก็ได้นะรถมือสองที่ผู้ชมเนี่ยอยากจะขายนะครับ แล้วผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดินทางไปถ่ายให้นะครับ หรือว่าจะถ่ายคลิปแล้วมาให้ผมก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยผมค่อนข้างอยากทำมากๆนะ เพราะว่ามีคนทักมาถามซื้อรถกับผมเยอะมากๆนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าผมไม่มีขายนะ ผมเพียงแค่เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูเฉยๆนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้เลยนะ แต่สำหรับใครที่อยากขายเนี่ย เอ่อ ลองทักมาคุยกับผมในเพจได้นะครับ ส่วนอีกคลิปหนึ่งนะครับ น่าจะได้ลงเร็วๆนี้นะครับ สำหรับซีรีส์ที่ชื่อว่าอย่าเรียกว่ารีวิวนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีคนดูนักหรอกนะ ก็ชอบทำไม่เฉยนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สี่นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถของผมเองนะครับ เป็น Honda Wave นะ ปี สองพันสิบสอง นะครับ อันนี้ผมจะเอามาทำใหม่นิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อให้เห็นว่า เอ้ย รถที่ไม่กลับเนี่ยวิ่งแสนโลแล้วเนี่ย เอามาทำใหม่เนี่ยมันก็ยังวิ่งได้ปกติแล้วก็เหมือนกับว่ามันจอดมานานด้วยแหละ คือกะว่าเอามาทำใช้งานด้วยนะครับ คือเอามาแต่งเอามาปั้นใหม่นั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้ใช้งบเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเอามาพูดคุยกันในอย่าเรียกว่ารีวิวใน อี พี ที่สี่นะครับ อันนี้ก็อย่าลืมติดตามชมกันไว้ละกันนะครับ